ก็สวัสดีด้วยนะครับ มาพบกับผมคนเดิม ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานหูฟังระเบิดครับทุยไม่ละหูฟังเกิดการ กระทบกระเทือนนิดหน่อย วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Slither.io กันนะครับ ไม่ อาจจะเล่นเกมตระกูล IO ก็ได้ โอเคครับ เริ่มกันเลย โอเค ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ นอนนอนน้อยเรื่อยเรื่อยครับเรื่อยเรื่อยเรื่อย อ๋อนั่นนั่นจะโอ้ตายครับตายตัดหน้าครับ อาหารของฉัน อร่อยมาก โอ้โห กระตุกครับ ว้าว เขาวิ่งตรงมา ตัดหน้าเลย เอ้ย ของข้าใครห้ามยุ่ง เข้าใจไหม เจ้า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 โอ้ตายตายตาย โอ้ยเจ้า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 จู่ๆมาทำไมเกิดอะไรขึ้น คุณว่า จะไปใจกลางแมปแล้วกัน เดี๋ยว โอเคไว้ข้างบนนี่แหละ วิ่ง ชน โอ้โห เอาชนเฉยเลย เขาเรียกว่าคุณโง่ครับ โอเค นี่แถวกลางแล้วครับมีหนอนจาก หลายๆที่มารวมตัวกัน โอ้ยเจ้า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  บี ซ่า ซ่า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 โอ้ยโอ้ยซ่าจริงๆโอ้ย อึกอึก อึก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  วิ่งกิน เอ้ย โอ้โหจะ เดี่ยงไว้แล้วครับ2 นาที โอเค อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยใจเย็น ตัวเบลอเลยเนาะ จากหน้าเขากลัว โอ้ยแถวนี้แถวกลางเลยนี่หว่า แต่อันตราย รู้สึกว่าจะโดนโอบล้อม อันตราย โอ้โหตายโอ้ต่อหน้าต่อตาครับกินกินกินสิครับ โอ้โหครับตายแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าตายแบบต่อหน้าต่อตาครับแต่ว่าโอ้ยนี่มันลมหนอนจากต่างประเทศชาติมาเนี่ย เบี้ยกันทั้งตระกูลเลยครับ พูดได้เลยครับ เฮ้ยรู้สึกกระตุกนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยโอ้โห วิ่งครับวิ่งเยี่ยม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  เยี่ยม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  เยี่ยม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  เออ โอ้โหครับ อะไรติดขาเนี่ย โอ้ยจะกลางแมปแล้ว สักพักก็จะโดน เออ จะกลางแมปเลยเหรอเนี่ย มาอยู่เลยจะกลางแมปเนี่ย เจอแล้วเราไม่สามารถสู้เขาได้ โอ้ยเขาวิ่งเขาวิ่ง ไอ้ตัวเบลเลอร์เลยเว้ย ตัวเบลเลอร์เลย อ้าวโห กินครับหักหลบครับอะไรน่ะอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกิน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  ตีวงครับตีวงตีวงกว้างครับตีวง ครับ อร่อยครับอร่อยครับกินครับกินกินกินครับกิน กินครับกิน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 ครับ อร่อยครับอร่อยครับอร่อยอร่อยทุกเม็ดมัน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 กรอบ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 มันมัน กินกันกินกันถั่วมันทุกเม็ด ก็เกมันทุกเม็ดมันทุกเม็ด กระตุก เดี๋ยวโดนพลังรู้สึกว่ามีพลังบางอย่างกำลังจะปลังเรา โอ้จู่ๆสกอร์ก็พุ่งเฟือด น่าเสียดายเนาะมีอาหารที่ต้องเยอะได้กินแค่นี้เอง ครับหยุดเทิร์นครับ เขาล่อคือมาเลย อะไรอะไร โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย โดนหนอนน้อยตัดหน้าครับ6 นาทีแล้วนี่โอ้โหตายกันรัวๆเลยครับ ใจกลางแมปละเป็นที่ที่อันตราย ตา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  โอ้โห เมื่อกี้ตะโกนใส่ไมค์อย่างรุนแรง โอเคเลื้อยไปครับตรงไปเลยครับดิ่งมรณะ วิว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  ไปเลยอึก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 ไปเลย พาเลี้ยวแบบซิกแซกหลบแบบคอมมานโดโอ้โห หักครับ โอ้ยจุบนี่ครับ เอ้ยกินครับ เสียใจด้วยครับเราไม่ให้ใครกินนะฮะ นั่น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 ไอ้เล่นน้อยไอ้เล่นน้อย ตัวน้อยแล้วยังมาทำจะซ่าจะซ่าแล้วจะซ่าเราอุ้ยวนวนวนครับนี่ไงครับ ตัวน้อยแล้วซ่าครับ ต้องเจอจุดจบครับ งานอน เล็กแล้วรู้จักซ่าเหรอ บอกแล้วสูตรนี้โหดครับ ถ้าหมุนตัวอายราครับถ้ายาก อุ้ยประเทศอเมริกาเชื้อชาติอเมริกา เชื้อชาติอเมริกาเหรอ เชื้อชาติอเมริกาแล้วทำไมเล่า โอ้โหเสียดายมากครับตายเยอะเลยเมื่อกี้โอเคครับไปเล่น ผมจะตัดคลิปไปเล่นเกมอื่นก่อนนะครับเล่นเกมเดี๋ยวมันก็น่าเบื่อ มาต่อกันด้วยเกมอากาไอโอ ใส่ nickname ก่อนครับ nickname ไทยครับวีดัตครับวีดัตวี ดัต สวัสดีครับ เอาเดี๋ยวครับเปิดอันดับก่อนครับ โอ้โหครับเกิดการกระตุกมากเลยครับโอ้โหเดี๋ยว นี่ครับเล่นซ่อนแอบอยู่ในหลัง พุ่มไม้ยักษ์ ใจเย็นใจเย็น เราแว้นครับ ว้าวไม่ต้องมาทีมเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ย มันอะไรกัน ว้าวสายจะไปกินสักหน่อยก็ ไปดีกว่า แล้ว โอ้ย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  ทำเอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บกินกินกินปวดอำดับครับ นี่เขายิงอะไรมาแต่ ช่างชั่วร้าย กลางครับ กลางกับกลาง กลางกิดก็โอ้โหเลยเนี่ยจู่ๆก็มีสงครามโลกครั้งที่8เกิดขึ้นมา10 นาทีก็พอละอันนี้ตาสุดท้าย ต่อสุดท้ายเป็นของใคร ใคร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 ของฉันยังไงแล้วฟะโอ้ยเดี๋ยวเขายิงอะไรกันนะ แล้วก่อยครับ แล้ววันนี้ก็บายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยบัช ข้าจะถูกเจ้าโอ้ยลมยิงแม่เลยโอ้ยดาวตกดาวตกโอ้ยเขียดคุ้งเขียดคุ้ง สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ